สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน Garden นะจ๊ะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วเนาะ เจอกับแม่คนมือบอนอีกแล้วจ้า วันนี้แม่คนมือบอนมีบอนสีสวยๆนะจ๊ะ ในราคา 70 บาทนะจ๊ะ 3 ต้น 200 เนาะ สวยทุกต้น ต้นไหนไม่สวยเอาปากกามาวงได้เลยจ้า สวยเกินราคาจริงๆนะจ๊ะ ใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเนาะ ไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะ บ้านคนมือบอนรอรับสายอยู่จ้า ทางสวนของเราก็ยังมีดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะ ใครสนใจก็สั่งได้เลยจ้า เรามีบริการตลอดนะจ๊ะ มีทั้งโอนเงิน ระบบโอนเงินเราก็จะเก็บอยู่แค่ค่าส่งอยู่ที่ 60 บาทนะจ๊ะ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็อยู่ที่ 80 บาทจ้า ก่อนจะเจอบอนสีสวยๆก็ฝากด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องบ้านคนมือบอนเราด้วยนะจ๊ะ เรามาเจอกับบอนสีสวยๆต้นที่ 1 กันเลยจ้า ต้นที่ 20 นะจ๊ะ 70 บาทเท่านั้นเนาะ ให้ดูเลยเนาะ ให้ดูฟอร์มเลยว่าเขาสวยมาก แล้วใหญ่มากเนาะ บอน งนะจ๊ะ ใครชอบแดงๆต้องมาทางนี้เนาะมาทางนี้เลยจ้าสวยๆเลยแดงสวยแดงเข้ม แดงตั้งแต่ก้านยันใบเนาะต้นที่34จ้า ต้นที่35โอ้โหตายแล้ว ว่าคลิปนี้ว่าจะไม่พูดก็ต้องพูดเนาะสวยจริงๆต้นนี้ดู สีสันเขา แปลกมากเลยเนาะเหมือนเขาเอาสีมาผสมกันเนาะสวยจริงๆต้นที่35นะจ๊ะ70 บาทเท่านั้น ต้นที่36นี่ ใครชอบบอนทรงช้อนต้องมาทางนี้นะจ๊ะทรงช้อนทรงถ้วยห่อๆเลย ต้นที่36นะจ๊ะแล้วดูใบของเขาโอ้โหเต็มเต็มใบเยอะมาก บอนใบดกเนาะ ต้นที่36จ้า ต้นที่37นี่นางรากสดแผลงนะจ๊ะแผลงจ้ะ แผลงเขียว แต่ก็ไม่ได้เขียวมากมายเนาะนี่อันนี้สีน้ำตาลมาแล้วถ้าดูใต้ใบเนี่ยจะเห็น สูงโยงเยง สวยจริงๆ บอนแบบนี้แม่คนมือบอนชอบ รักบอนแข้งเนาะต้นที่40ต้นสุดท้ายของ EP นี้นะจ๊ะ70 บาทเท่านั้นเนาะ3ต้น200ไปเลยจ้า จ้านี้ก็ทั้งหมดเนาะทั้งหมดของ40ต้นของ EP นี้นะจ๊ะในราคา70 บาทเท่านั้นเนาะมีทั้งไม้มีชื่อเราก็จะเรียงไว้ช่วงต้นคลิปเนาะแล้วก็เป็นบอนลูกไม้เราก็จะอยู่ท้ายคลิปนะจ๊ะ70 บาท3ต้น200จ้ะสวยเกินราคานะจ๊ะถ้าใครสนใจก็สแกน QR code ตรงมุมจอเนาะไม่งั้นก็โทรมาที่เบอร์ 0809377399 นะจ๊ะ บาสคนมือบอนรอรับสายจ้าวันนี้วันอาทิตย์คลิปเราอาจจะลงไว้หน่อยเนาะเพราะเราถ่ายทำวันอาทิตย์นะจ๊ะ บาสคนมือบอนไม่ได้ไปทำงานเนาะ เราจะลงไว้นิดนึงใครดูก่อนสั่งเลยจ้ะสั่งต้นสวยๆเลือกต้นสวยๆเลยจ้ะ ทางสวนของเราก็ยังมี ดินใบก้ามปูหมักธรรมชาติแบบหยาบกับแบบบดละเอียดอยู่เนาะ ทางสวนของเรายังมีจัดส่งเสมอนะจ๊ะใครสนใจก็สั่งได้เลยจ้ะ ก่อนจะจากกันไปก็ฝากด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเนาะถ้าทาง สวนของเรา ลงคลิปไปก็จะได้ไปแจ้งเตือนทางลูกค้าเนาะก็จะได้รู้ว่า มีคลิปลงแล้วก็จะได้เข้าไปดูกันได้เนาะว่ามีต้นไม้สวยๆมาจัดจำหน่ายอีกแล้ววันนี้แม่คนมือบอน ไม่มีอะไรจะพูดแล้วจ้าวันนี้แม่คนมือบอนจากไปก่อนลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีจ้า